ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุกชาติพันธุ์รวมใจ รักสามัคคี ก่อนเป็นวัดร้างโบราณ สืบสานสองห้าสองสี่ พระมหาราชครูเกษรา ปัญญาปรมาติกาจารย์ จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสาน เวลาพันผ่านร้อยสามสิบเอ็ดปีนานไกล วัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตา เจ้าน้อยบุญทาวงศาข้าหลวงปวงเชียงใหม่ ปกครองหัวเมืองฟ้า ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุกชาติพันธุ์รวมใจ รักสามัคคี
เจริญสุข ศรัทธาสาธุชน ญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องต่าง ก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้อง ศรัทธา สาธุชนญาติโยมแห่งครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่แปดเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับ เดือน เกี่ยงเหนือเดือนสิบเอ็ดใต้ ขึ้น สองค่ำ ญาติโยมนะวันนี้เป็นวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์ วันนี้รายการธรรมะภาคกลางคืน ก็จะได้มาปะมาพบกับญาติโยมท่านสาธุชนแห่งครั้งหนึ่ง ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาไปถึง ยี่สิบสองนาฬิกา แปดโมงไปถึงสิบโมงในภาคกลางคืน ญาติโยมก็ติดตามรายการได้ อากาศตอนนี้บ้านเฮาก็ได้กลิ่นไอของความหนาวญาติโยมนะหมอกเบยก็เริ่มจะมา คิดว่ากลางเดือนของเดือนตุลาคมนี่เขาคงจะเข้าหน้าหนาวเต็มที่เออ ฟ้าฝนก็เริ่มจะจางหายไป แต่ฟ้าฝนที่ตกลงมาน้ำก็ได้ไปค่อนอยู่ทางภาคกลางนะทางภาคกลางทางเขื่อนต่างๆทางริมน้ำเจ้าพระยาก็ออกจากฝั่ง เพราะว่าตั้งเหนือเฮานี่ก็ถ่ายเทน้ำลงไป ก็ได้รับความเสียหายจากหลายที่ ที่น้ำบางทีมันก็เป็นประโยชน์บางทีก็สร้างความเสียหาย เออแก่พ่อแม่พี่น้องประชาชน ข้อสำคัญที่มันขังไว้หลายวันเนี่ยมันเป็นเหตุ ที่จะทำให้เกิดโรค เท้าเปื่อยโรคเท้าอย่างต่างๆโรคฉี่หนูโรคเท้าเปื่อย นี่ก็ญาติโยมมันก็มาหลายอย่างหลายประการ ส่วนเรื่องของโควิดนั่นก็เฮาก็ยัง บ่ประมาทเตื้อโควิด สิบเก้า นี่ ก็ยังเฝ้าระวังรักษาไปฉีดวัคซีนกัน บัดนี้เปิ้นก็นัดตู้เจ้าแห่มชุดหนึ่งไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลล้านนา เชียงใหม่ ก็ไปกันละ การนี้คือบ่ได้ทำความประมาท ป้องกัน โรคภัยไข้เจ็บ โรคนั้นไม่มีสปะมันสึงในตัวเฮาในญาติโยมนะ โรคประสาทโรคหัวใจโรคความดัน โรค เบาหวานน้ำตาลนัก บางทีมันมาหลายๆโรคเนี่ยเราก็ต้องเฝ้าระวัง สิ่งสำคัญนั่นคืออาหารเนอะญาติโยมนะ เต้าที่ได้ตรองมานี่นะ ได้ตรึกได้ตรองมาคืออาหาร อาหารที่เฮาฉันเฮาบริโภคลงไปเนี่ย บางทีมันหวานนัก บางทีมันมีไขมันนัก อย่างข้าวนึ่งนี่เนาะข้าวนึ่งเนี่ยมันไปปะกับอาหารที่เป็นพื้นเมืองก็ฉันลงไป ฉันนักน้ำตาลขึ้นกับเมาหัวญาติโยมเมาหัวจนจนจนนะ อืมเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารนี่ก็ฉันแต่พอดีพอดีกินแต่พอดีพอดี ไม่ใช่ว่าปะละบอเอาจนอิ่มแป้เอาจนต้องใกล้ต้องปองเนี่ยมันเกิดโรคภัยไข้เจ็บ บางทีอาหารที่เราฉันเรากินลงไปเนี่ยมันเกินกว่าความต้องการ ของร่างกาย ร่างกายก็อืดนะ อืดท้องอืดไส้ จำเป็นจะต้องไปเสาะหายาระบายยาอืดนั่นน่ะ นี่เขามามามาเป็นหมอตัวเก่าญาติโยมนะ หมอที่ดีที่สุดก็คือหมอดูแลตัวเองหมอตัวเก่า อันใดที่มันเป็นพิษเป็นภัยควรเว้น อืม เฮามาตึกมาตองดูตัวเองตัวเก่า ญาติโยมนะ เอ่อ อย่างนอนี่ก็เหมือนกันญาติโยม นอนี่มันบ่ถูกกับโรคเกาต์ บ่ถูกกับโรคหลายๆโรค อืม ใครอยากตึกอ่ะ เออ แต่กินเหียเตี้ยง กินเหียเตี้ยง ฉันเหียเตี้ยงนี่ โอ้ มันเจ็บปวดแต่เนอะ ปวดข้อปวดหยัง หูละ ฤทธิ์มันมีละ ฤทธิ์มันมีเขาก็ยับยับยั้งชั่งใจ อ้าว บ่ฉันบ่กินต่อไป อันนี้ก็เป็นการสอนตัวเองสอนตัวเก่า เกี่ยวกับการบริโภคอาหาร พระพุทธเจ้าสอนเรื่องเฮาบริโภคอาหารเนี่ยคือปัจเจเวก คือพิจารณาเหียก่อน พิจารณาเหียก่อน ปาติสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ คือปฏิสังขโยว่าอาหารที่เราฉันเรากินเราดื่มลงไปเนี่ย มันถูกกับโรคภายในเฮาก่อนะ มันถูกกับโรคเฮาภายในเฮาก่อ หรือดื่มกินฉันไปแล้ว เอ่อ มันไปแสลงต่อร่างกายเฮาก่อ เอ่อ มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายก่อ เนี่ยญาติโยม บางทีมันอร่อยที่ปาก มันลำบากท้อง เอ่อ อร่อยที่ปากลำบากท้อง อืม มันก็ทำให้เกิดความดันพ่อง ความดันสูง ความดันต่ำ สะปะเยื่องนะ คนเฮานี่อยู่กับโรคภัยไข้เจ็บ ตึงวันตึงวันนี่อยู่บ่ค่อยสบายแต่ เออ เดี๋ยวก็เสาะหายุกหายาหานั่นมากินโรคสะปะ มาประทังในชีวิตของเรา ทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็เป็นหมอด้วยตัวเองตัวเก่าในญาติโยมเด้อ พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ เป็นพืชผักผลไม้เนี่ย ส่วนมากจะเป็นสมุนไพรใกล้ตัว คำว่าสมุนไพรใกล้ตัวนี่ก็คือเรากินอาหารที่ผสมด้วยสมุนไพร เป็นจักไคร้พ่อง เป็นขิง เป็นข่าพ่อง นี่เป็นสมุนไพรทั้งนั้น ญาติโยม เออ ทำน้ำพริกน้ำพง อย่างต่างๆ ให้มันมีรสมีชาติ ใส่สมุนไพรเข้าไป เป็นบะแควนบ้างเป็นอย่างพองเนี่ย โอ้ สมุนไพรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็อยู่กับธรรมชาติ กินกับธรรมชาติ แล้วก็เขาก็เกิดมาจากธรรมชาติ และเขาก็อยู่ เขาจะไปจากธรรมชาติ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อย่างนี้เป็นต้น นี่คือเรื่องอาหารการกิน จะไปมากมาก จะบริโภคด้วยตัณหาเนี่ย ญาติโยม ตัณหาเนี่ย ตัณหาเกิดจากตาหัน ตาหันแล้วเกิดจากตัณหาละเอาละ ใครอยากใครกินนั่นกินนี่ กินอาหารเดียวบ่พอแค่กินน้ำแหม น้ำธรรมดาบ่พอกินน้ำเปลี่ยนนิสัยแหมปดโต้เออไปไม่ไม่ต้องไม่ใส่ฮ้อนหลังหลวงเออ ญาติโยมนะน่าสมเพชเวทนามนุษย์เฮาเนี่ยเกิดมามันมีแต่ทุกข์มันมีแต่ร้อนมันแต่มีแต่ความวุ่นวาย วันนี้ธรรมะทางสุขใจก็จะได้เอาธรรมะมาฝากเรื่อง เสียมากเสียง่ายเออเสียมากเสียง่ายมันเป็นจะได้เฮาก็ลองฟัง ฟังแล้วก็คิดคิดแล้วก็พิจารณา นำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเฮาได้ เปิ้นบอกว่าคนเฮาเกิดมาแล้วเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องเสาะแสวงหา ผลประโยชน์มาบำรุงตัว เพราะถ้าบ่ได้ประโยชน์ จากอะหยังมาก็บ่ฮู้จะเอาหยังมากินมาใช้ มาทนุบำรุงชีวิตร่างกายของตัว บรรดาทรัพย์สินอันเป็นปัจจัยในการบำรุงชีวิตนั้น มีอยู่พร้อมแล้วในโลกนี้ ข้าวก็มีในนาปลาก็มีในน้ำ ในผืนแผ่นดินก็มีโอชะ อย่างต่างๆหลายอย่างพืชพันธุ์ธัญญาหารที่จะ เป็นพืชพันธุ์ผลไม้ให้เจริญงอกงาม เพียงแต่อาศัยความขยันหมั่นเพียร และ การประกอบการงานอันโดยเอาความเอาใจใส่ของคนเฮาให้เพียงพอ ก็อาจจะได้สิ่งเหล่านั้นมาบำรุงชีวิต อยู่ให้มันเป็นสุข เพราะความเคยชินในการหาผลประโยชน์แก่ตนนี้เองกิเลสคือโลภะ มักจะเข้ามาแทรกแซง มันเสี่ยมสอนใจให้คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว โลภะเนี่ยมันตบหน้า มันบังตา บ่ให้คนเฮาเนี่ย เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ประโยชน์ตนที่ได้มานั้นก็กลายเป็นความเสียหายของผู้อื่น แหมหลายท่านหลายคนตั้งเป็นร้อยเป็นคน หลายร้อยคน ลองได้จิตใจมืดมนโดยเมฆหมอกแห่งโลภะความโลภเนี่ยนะเสียแล้วนะก็นับว่าเป็นความเสียหายอันยิ่งใหญ่ จริงอยู่เขาอาจจะได้มาซึ่งวัตถุปัจจัยแต่เขาสูญเสียคุณภาพที่ดีของจิตใจไป ความคิดที่เกยกว้างขวางก็กลายเป็นความคิดที่แคบ ที่เกยอิ่มเคยเห็นเคยเต็มก็กลายเป็นความหิวกระหาย มีความกระวนกระวายใจอยู่ตลอดเวลา ถ้าไผ่หูแก่ใจว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัว เขาก็จะเลิกรัก เลิกนับถือ ประโยชน์ที่เขาจะได้ก็ต้องอึก ก็ต้องกลับไปบ่ได้ ที่ได้แล้วก็ ลังแต่จะเสียไป เสียเข้าเสียของแล้วก็ยังบ่พอ น้ำใจไมตรีจากพี่จากน้องมิตรสหายก็เสียไปโดย จิตใจของเขาก็เสียไปอย่างจ้วยเหลือบ่ได้ ความเสียหายอันยิ่งใหญ่เนี่ยเป็นความเสียหายชนิดที่ตัวเองบ่รู้สึกตัว นี่คือเป็นความร้ายเขาอาจจะต้องเลวร้ายอยู่อย่างนั้น ชั่วกับชั่วกันเลย เนี่ยญาติโยม ตัสมาหิปันติโตโปโสสัมผัสสังอัตมัตตโนโลกัสสะนะวสัง คัจเฉหะนยะ ทิสกังมะนัง คนฉลาดเมื่อมองเห็นประโยชน์ตน ไม่พึงเข้าไปอยู่ในอำนาจบัญชาของโลภะ จึงขจัดปัดเป่าน้ำใจที่คิดขโมยนั่นเสีย นี่เป็น ปกิณกวัคชาดกคุตตกนิกายที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ในพระสูตรนะญาติโยมนะ ตัวโลภะตัวโลภเนี่ยสำคัญนะญาติโยมนะสำคัญทำให้คนเราเสียคนไปนัก บางทีเป็นพี่เป็นน้องเป็นวงศาคณาญาติ เกิดตามกันมาเนี่ย โลภะไปบังหน้าบังตา โลภเอาเข้าเอาของชกชิงวิ่งราวโลภเอานั่นนี่ คนด้อยกว่าเนี่ยคนฉลาดกว่าไปโลภเอา เรียกว่า หันแก่ตัว คนหันแก่ตัวนี่ญาติโยมพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นคนไม่สะอาดนะไม่สะอาด อสุจีมนุสสา มนุษย์ผู้เห็นประโยชน์ส่วนตนเป็นคนไม่สะอาดคือไม่สะอาดที่ไหนคือไม่สะอาดทางจิตใจ ไอ้ยังก็คว้าเข้าองค์คว้าเข้าตัวให้หมดนะนะญาติโยม แต่ก่อนนี่เฮาหันเปิ้นไปแบ่งปุ้นแบ่งจิ้นแบ่งอย่างกันเนี่ย <laughs> คนที่แบ่งเนี่ยแบ่งตกตกเป็นปุ้นเป็นปุ้นตัดมันได้นักเหลือเปิ้นอ่ะโอ้หันประโยชน์ส่วนตัว โอ้หาว่ามันฉลาดวะลวกวะ เปิ้นว่าฉลาดเนี่ยแกมโกงนะ ฉลาดแกมโกงเปิ้นบ่ใจ ฉลาดแกมโกงอยู่ที่ไหนเปิ้นก็รังเกียจเดียดฉันจะไปฉลาดแกมโกงญาติโยม อืมอาตมาจังสอนพระสอนเณรว่า เวลาเปิ้นยะการยะงาน พัดเพี้ยวพัดกวาดทำความสะอาดเช็ดถู มีเณรตนหนึ่งมันชอบลอบล่อลอบล่ออยู่ในห้อง มันว่าปล่อยให้เขาเนี้ยไปเถอะ มันว่ามันลวกว่ะมันลวกมันบ่เนี้ยตัวเปิ้น มันเป็นคนฉลาดแต่แกมโกงเลยญาติโยมนะฉลาดแกมโกงนี้มันใจบ่ได้เปิ้นบ่ใจ เปิ้นบ่ใจการใจงานบ่ใจอย่าง ฉลาดเตื้อแต่ไปแกมโกงปล่อยให้เปิ้นหาว่ามันฉลาดมันลบมันหลีกได้เออ มันใจบ่ได้บ่มีความซื่อสัตย์สุจริต ทำอยู่ผิดศีลผิดธรรมโกหกตัวเองตัวเก่าโกหกครูบาอาจารย์เนี่ยฉลาดแกมโกง ไปที่ไหนเปิ้นบ่ใครต้อนรับนะญาติโยมท่านสาธุชน นี่ฝากเป็นหลักคิดให้แก่ยาวญาติโยมเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย คือเราจะต้องรู้ รัก ชัง อยู่ในจิตใจเราเนี่ยเวลาไหนเวลารักเวลาไหนเวลาชังเวลาเวลาไหนเวลาเกลียดเวลาไหนเวลาจะต้องทำใจให้อย่างใด ใจนี่เป็นสิ่งสำคัญนะญาติโยม จิตเป็นนายนะกายเป็นบ่าวจิตเฮานี่เป็นนายกายเป็นบ่าวกายเป็นคนรับใจใจเอ่อรับใจใจ ร่างกายทั้งหมดเนี่ยนะใจมันสั่งถ้าใจเฮาดี ความคิดความอ่านการกระทำทุกอย่างก็ดี ถ้าใจเฮาดีการอู้การจาก็ดีถ้าใจเฮาดีกิริยาท่าทางก็ดีมันอยู่ที่ใจ เพราะฉะนั้นต้องฝึกใจคนที่ฝึกแล้วเนี่ยปฏิบัติแล้วย่อมนำความสุขมาให้เออความสุขนี่เกิดจากความสุขใจก่อน ความสุขกายนี่เขาก็ว่าเออบางทีมัน ได้กินอาหารได้นอนที่อุ่นๆได้รับนอนพักผ่อนอย่างพอใจ แต่นั่นเป็นความสุขทางกาย แต่ตั้งใจนี่ต้องมีกายกับใจต้องไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นความสุขในทางพระพุทธศาสนา จึงฝากไว้ให้ญาติโยมว่าคือความสุขกายสุขใจสองอย่างนี่นะ คือความสุขกายสุขใจสุขกายก็กายบ่เป็นพันธะผูกพัน บ่เป็นเบี้ยร่างบ่เจ็บไข้ได้ป่วยมีอิสระในการ ทำการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือความสุขกาย สุขใจก็คือใจสะอาดสว่างสงบมีศีลมีธรรมมีสมาธิมีความตั้งมั่นอยู่ในจิตใจ บ่ต้องไปกระวนกระวายเรื่องอื่นสิ่งที่มากระทบทั้งรูปทั้งตาทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งรส ซึ่งเป็น กามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มากระทบเฮานี่ก็ทำจิตใจให้ อยู่ในความเป็นปกตินะบ่ฟุ้งซ่านนะญาติโยมนี่ฝากไว้ว่าความสุขที่จะได้รับ คือความสุขกายสุขใจของเฮา นะอันนี้ เอาละญาติโยมท่านสาธุชนก็ การทำบุญแห่งท่านหนึ่งนะก็คือการทำบุญ ตานกฐินนะ ตานกฐินนี่วัดพระบาทอุดมเพิ่งก็จะตานกฐินวันที่เจ็ด เดือนพฤศจิกายนเป็นวันอาทิตย์กฐินปีนี้ ก็ได้รับความอนุเคราะห์สงเคราะห์จากคุณธานิน คุณธานินสุภาแสน ซึ่งเป็นลูก เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด เชียงใหม่เก่าลูกของแม่เอื้อสุภาแสนพร้อมด้วยลูกหลานทุกคน ได้ มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เพื่อจะได้นำมาจตุปัจจัย ได้ให้ได้หอมกันบูรณะก่อสร้างปฏิสังขรณ์ เจดีย์ของวัดพระบาทอุดม ซึ่งก็ได้ทำกันถึงวันถึงวันเนี่ยทั้งศาลาทั้งพระทั้งเณร เจดีย์องค์นี้ก็รักษารูปแบบเดิมเก่าไว้ สร้างครอบองค์เก่า สร้างคานครอบขึ้นไปครอบขึ้นไปบ่ฮือมันลุมันปังญาติโยมนะ อันนี้ต้องขอขอบคุณที่จองไว้เนอะ ที่จองเป็นกองกองละ หนึ่งพันบาทเนี่ยกองหนึ่งพันบาทมีแม่สมควรโด่งดังบ้านสวนดอกสิบกองหนึ่งหมื่นบาท นายสุพัฒน์นางสายพินกิตสิริวานิช บ้านป่าบงเวียงตลาดป่าบงเวียงหนึ่งสิบกองหนึ่งพันบาท แม่ศรีนวล แสนวงบ้านป่าบงเวียงสองกอง สองพันบาทแม่เกวียนสุทธเสนาพร้อมด้วยลูกหลานบ้านเต่าดินสิบกองหนึ่งหมื่นบาท คณะลูกหลานป้อตวนแม่สายยุทธหานตระกูล สิบกองหนึ่งหมื่นบาทแม่คำน้อยสุปัญญา บ้านสวนดอก หนึ่งกองหนึ่งพันบาทนางกัญจนีสุปัญญาบ้านสวนดอกหนึ่งกองหนึ่งพันบาท และก็ต้นรวมต้นรวมกฐินของพระเจ้าฝางพระนางสามผิวตั้งไว้ที่น้ำบ่อสวาคาดการว่าประมาณจักสิบกอง หนึ่งพันบาทต้องขออนุโมทนาและก็คุณกนกพิษคุณกนกพิษชัยนา ร้านสองพี่น้อง ร้านสองพี่น้อง ปากตางเข้าปากตางห้วยงูบ้านห้วยงูใน ก็จองไว้หนึ่ง หนึ่งกองหนึ่งพันบาทต้องขออนุโมทนากับเจ้าภาพ เจ้าสภาสาธุชนที่ได้จองกฐินที่จะได้ทำบุญร่วมกัน ในวันที่เจ็ดวันอาทิตย์ที่เจ็ดเดือนพฤศจิกาเนี่ยญาติโยมออกพรรษาแล้วก่อน ออกพรรษาแล้วอันนี้ก็ต้องขอ ขอบพระคุณญาติโยม ท่านสาธุชนที่รับเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหรือพ่อแม่พี่น้องศรัทธาอยากจะให้จะหอมเป็นบริวารกฐินนะ บริวารกฐินก็ไปติดต่อที่ พี่ปึ้ง พี่ปึ้ง หรือที่นานมานพ ที่บริเวณ อนุสาวรีย์พระเจ้าฝางพระนางสามผิวก็มีการบูชาผ้าไตรการเป็นเจ้าภาพผ้าไตรถวายพระสงฆ์องค์เณร เป็นศาสตร์เป็นหมอนเป็นเครื่องอัฐบริขารเครื่องใจไม้สอย เกี่ยวกับ เครื่องมือช่างอย่างมีหันบดนะเปิ้นก็จะสั่งมาไว้ สั่งมาไว้ให้เราเป็นเจ้าภาพ วันที่หกเดือนพฤศจิกาเราก็จะมาแต่งมาดากัน ณที่ศาลาการประเรียนของวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาอันนี้ก็แจ้งข่าวบุญข่าวกุศลให้ญาติโยม กฐินนั้นบ่ใช่จำเพาะทางวัดพระบาทอุดมมีหลายที่หลายทางเนอะสามารถที่จะทำบุญสุนทานช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปได้ เป็นอานิสงส์ที่ตุเจ้าพระสงฆ์จะพึงได้รับ กฐินผ้ากฐินเป็นประจำปี ปีนี้ก็ เราก็ต้องทำไปตามที่เราจะทำได้ทำตามวักมาหาได้นะญาติโยมอันนี้ก็แจ้งข่าวบุญข่าวกุศลให้ท่านทั้งหลายรับทราบ กฐินบนวัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์เป็นวันที่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายนนะ กฐินสามัคคีเหมือนกัน อันนี้คุณกนกพิชชัยนาก็ได้รับจองไว้หนึ่งกล่อง หนึ่งพันบาท แล้วก็กฐินที่จะร่วม ไปทอดที่บ้านห้วยจนุ วัดปะลองสวนชา อันนี้ก็ เป็นกฐินกล่องละสามสามร้อยเนอะ สามร้อย หลวงพ่อก็รับเป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยกล่องใครจะห่วมโดยก็กล่องละสามร้อยเออนี่จะไปทอดปุ้น วันที่สิบเก้าเดือน พฤศจิกายนก็แจ้งให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายรับทราบมาณโอกาสนี้เอาละวันนี้ต้องขอบคุณญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ติดตามรายการฟังธรรมะประทีปส่องต่างก็คงจะได้เวลาบืดภาคกลางคืนแปดโมงเมื่อคืนบืดก็จะได้มาปะมาพบแห่งครั้งหนึ่ง รายการธรรมะประทีปส่องตางก็ต้องขอลาก่อน ขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหรรษา ด้วยธรรมะขององค์พระพุทธา ได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็นขอเจริญพร
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย